หยังสู่ฟังก่อนบางนึงอะนะอาจารย์
เว้าเรื่องอัน เขาเจ้า โทรมาบอกให้ว่าให้ไปลัดทรายรถทราย รถทรายที่แก่ทรายมาให้แตะบึงกาฬพุ่นหลาย รถ10 ล้อ
ฝันบ่นี่เฮ็ดจังได
ฝัน
โอ้ได้ฝันเออฝันเด้อพ่อพี่น้องเด้อฝัน
ไม่ฝัน <laughs>
รถสิบล้อติ
เออ มนต์อาจารย์ไปลัดรถทรายเด้อรถไปลัดอยู่ปากทางว่าซั่นรถเขาเจ้ามาแต่บึงกาฬเขาเจ้าบ่จากทางเขา
ออกสิ
เขาเจ้าเลยว่าให้ไปลัดอยู่ปากทางบ้านโนนงามพุ่นน่ะ
อืมจากทาง
ตั้งงามๆพุ่น
รถแม่นรถ
โน้นงาม
ครับ
10 ล้อ รถ10 ล้อที่แก่ทรายเขามาหลายว่าซั่น
ครับ
มันนำเขาอยู่ปากลัดเขาอยู่ปากทางเด้อท่านฝัน ก็ ดีอยู่ ฝันว่าสิได้อันนั้นอันนี้เขาวัดก็สิได้อยู่นี่เนาะ
ไม่สิบ่ได้อยู่บ่มีผู้หยังไอ้มี
เข้ามา
คนแก่ของที่เขามาให้เนาะก็สิบ่ได้อยู่บ่อาจารย์
แม่น
ว่าเขาเจ้าสิแก่ทรายมาให้ปูกระเบื้องบ่
โอ้ญาติอยู่กับเบื้องของน้ำแห้ง ทรายสิปูกระเบื้องของน้ำแห้งหน่อยถึงกับเบื้องถึงหยังมันละ สร้างน้ำวัดน้ำบ้าเฮานี่ล่ะ ว่ากัน วันนี้ คืนต่อมาพันว่าเขาเจ้ามาเล่นอยู่วัด อันพาลูกพาเต้ามาท่าน มีผู้หนึ่งจูงลูกมา ลูกน้อย จูงลูกมาเอามาให้อีกแล้วไหม เอามาให้อีกแล้ว
เอาเด็กน้อยมาให้อีกแล้ว
เอามาถวายว่า ข้าน้อยเลี้ยงบ่ไหว
เพิ่นว่า
ข้าน้อยมีผัวหลายคนพะนะ
โอ้ ไม่คือว่าจั่งซั่นคือว่ามีลูกหลายคนเนาะ
<laughs> แต่ว่าคันว่ามีลูกหลายคนนี่ใครอยู่อั่นข้าน้อยเลี้ยงบ่ไหวข้าน้อยมีผัวหลายคนว่าซั่น
เออ โอ้
โอ้ผีตัวนี้บ่ธรรมดา
เอ๊ะผีเจ้าสู้ตัวนี้ติ
ผีเจ้าสู้ ผีตัวนี้บ่ธรรมดาเลยเนาะ
ครับ
ว่า มากราบมาหยังเอาลูกเอาเต้ามาหลายคนอยู่มื้อนั้น
ครับ
โอ้มักแต่โยมพ่อนั่นฝันนั่นล่ะว่าเนาะฝันว่าเทวดามาบอกเลขเนาะ
ครับแล้วมาอีกว่าที่นี่
ว่าเราพาเมื่อซื้อเลข
โอ้เอ้าแล้ววันนี้ไอ้ที่ฝันว่าเขาเจ้ามานิมนต์เนาะมานิมนต์ไปลัดรถไส้น่ะ
แม่น
ได้เสียงเลขบ่อาจารย์
มื้อนั้นบ่ได้เสี่ยงได้เสี่ยงคืนวันศีล
ว่าเมื่อวานนี่ตัวนี้
อันที่ว่าเอาเขาเอาลูกมาถวายนั่นก็บ่ได้เสี่ยง
เมื่อคืนนี่
ได้เสี่ยงคืนวันศีล
อืม
เอาลูกมาถวายว่าขาน้อยมีผัวหลายคนเลี้ยงให้ขาน้อยแหน่ขาน้อยบ่เมื่อน้ำดอกว่าซั่น
ครับผมเฮ้ยสิเลขสิมีหนึ่งซะบ่
ก็เลยได้เอาไว้
เนาะพระเจ้ามาให้แม่หนึ่งเนาะ
จังว่า
หนึ่งก็สิเป็นหนึ่ง
ก็
เอาเด็กน้อยมาให้พระก็สิ18 17ไปสินตัวเนาะ
แม่นอยู่
ครับ
บาดนี้กัน ก็ ว่าฝันดีอยู่นะแต่ว่าบ่ได้เสี่ยงเลขแต่ว่าเมื่อคืนนี่เสี่ยงอยู่เมื่อคืนอธิษฐานเสี่ยงเลขอยู่
โอ้เมื่อคืนนี่เสียงอยู่
เสี่ยง
ฝันบ่คะเนี่ยอาจารย์
ฝั
ฝันว่าไง
นว่าเขาเจ้า มาม่นพระไปสันเขาหน้าว่าซั่น ไปขนเขากวางซอยกันว่าซั่น โอ้คนหลายดิคนหมู่ไง ไปขนเขากวางนี่คือสมัยเก่าผู้เฒ่าพาเฮ็ดแหม
ขนเข่าขนเข่าแสดงว่า
ไปขนเขาล้าน
อ่ะหมายถึงว่าขนฟอนเข่านี่ที่เฮาเกี่ยวนี่
คน แม่น
ขนมาเข่าล้าน
คนมาเขาล้าน
เข่าแล้วเรียกนะอาจารย์ขนเข่า
แม่นบ่ ขนเขาเขาล้านบัดนี้
ครับแม่น
ขนเขาเขาล้านนะบัดนี้
ดีตัว
เขาแล้วคันฟันเกี่ยวกับเขานี่แม่นหมดเด้อบ้านนี้
ขนแล้ว มอมันทงน้อยๆนี่เดี๋ยวคนหลาย วันทงน้อยๆบัดนี้ พอดีแล้วไปอาจารย์นั่น อัน ยาน้ำกลนขาหน่อยมาเด้อขาหน่อยสิไปก้อนขาหน่อยสิไปแก้เราไปเบิ่งน้ำกินนั่นแล้วว่า
ครับ
ห้วยแก้น้ำบ่ได้แล้วเนาะแต่ว่าขันน้ำกินสิกินน้ำได้อยู่
ครับ
กันไปว่านี่ไป ขนาดเบ้าความฝันเนาะอันนี้ก็คือความฝันเด้ออย่าไปตีเป็นแนวใหม่
ครับ
อันไปเห็นเขาเจ้าขางัว
ในมื้อคืนนี่ในมื้อคืนเดียวกันเนี่ย
ในคืนเดียวกัน
โอ้ฝันสองเที่ย
เขาเจ้ามาม่วนไปสันเพศหน้าไปขนเขา
ครับ
ล้านที่สมัยพ่อเราอันพ่อใหญ่ไม่ไงว่าเฮ็ดอันเนี้ย
ครับผมครับ
มันเขาเจ้าได้ไปว่าปะ อาจารย์แม่ครู่แม่นย่างไปเรียนพุ่น ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินนั่นขาน้อยพาไปแก้เราผมเลยว่าอันเรานี่กินน้ำบ่ได้เด้อพระอาจารย์ดอกคันแนวกินกินน้ำได้อยู่อาจารย์ดอก
ครับ ครับ
บาดก็เลยย่างไปน้ำเขาเจ้าไป เห็นนี่เจ้าขางัวไหมขางัวเป็นพูดบอกเอ้ยดอนซ่อนยังอยู่ไหม
อ๋อ
เลียดแดงจึงคือป๊อดพูดบอกใหญ่เห็นโอ้
พระเจ้าแบ่งให้ไว้นี่
ให้ก็จะเอาให้โยมผู้ไปน้ำหรอมาเฮ็ดใส่เพน้
โอ ไม่เห็นใส่เพี้ยน
เฮ็ดใส่เพนอยู่หน้าไปสันเขาเพน นะเรียงเรียกมันขึ้นว่าโอ้ยมันซ่อนนอกเพียเป็นคดเป็นคดดูกับตับ
ครับ เอาวันนี้มาถึงมอง น่าสนใจเลยที่บัดนี้
อืม
เสียงเลขตัวใดบัดนี้อาจารย์
เสียง แตะว่ามันก็คือเกี่ยวเลขถูกที่แรกน้ำอยู่เด้อ
ครับเสียงตัวใดเมื่อคืนนี่ฝันจังสันฝันว่าได้เข่านี่ฝันว่าได้ขนเข่านี่
ฟัน เสียง แต่ว่า เสียง140กับ
เอาโอ้กับตัวเก่าตัวสั่น
20กับ11
140แล้วก็20
แต่ว่ามันนั่นนี่เด้อ
กับ 11
มัน 11ก็มันก็เกี่ยวกับ อันมันคนมีญาติโยมโทรมาถามหลายว่าเลขตัวนี้สุดนี้เอามาจะใช้นะ
หมดแล้ว
เลขสุดแรกนี่ไหมสุดแรกที่เขาจุดธูปไหม
ครับผมครับ
เมื่อคืนนี่ฝันเกี่ยว82 820นี่ดิ
โอ้นั่นเห็นบ่
นี่เด้
อืมเกี่ยวตัวนี้
แม่นเมื่อคืนกับฝันเกี่ยวอย่าลืมเพราะว่าญาติโยมมันโทรมาถามหลายไหม
เลขทูปชุดแรกน่ะ ครับ
โทรมาถามหลายว่าเลขสุดแรกๆนี่มาจะใส่นั่นเนาะโอ้เลขกันเพิ่นแต่จุดธูปให้ตัวครับว่าซั่นเนาะ ก็ เอาน้ำรวดไว้เนาะเพราะว่าผมก็ฝันเกี่ยวเมื่อคืนอยู่
ครับ
นี่งามเลยอันนี้
เพิ่นนั่น 620กับ820บ่
ค่ะ
620กับ 820
เขาเจ้าโทรมาถามหลายๆเขาเจ้าเบิ่งคลิปตอนที่แรกๆนะ
โอ้ย
นี่ อาจารย์ให้ต้องก่อน 620 820 แล้วก็
20 ระวังให้ดี
แม่น
เนาะ20 62เอียงหมู่นี่ว่าติด2ติด0นี่ให้ระวังให้ดี
แม่นแต่ว่าก็ ว่ามันฝันดีดอกเมื่อคืนเสียงเรียกก็ได้
แต่ฝันเห็นกับคนเขาเกี่ยวเขารถเกี่ยวก็ยังถือนะ
เนี่ยนะข้อสำคัญในรถเกี่ยวด้วยขนเข่านี่มันสำคัญนะ
ไปขนดิไปขนเขาล้าน
เออแสดง
ขนเข่าเขา
บ่
ว่าจะ
ล้านนี้
มีนั่นนี่บ่มีผ้าเขียวได้สมัยตะกี้
สมัยตะกี้เนี่ยเอาขี้ข้วย
มาทาล้านเนาะ
เอาขี้ข้วยมาท่าล้าน
เออแม่น
เพิ่นเอาเขาเจ้ากับเขาเจ้ามาม่วนไปสันเขาเพี้ยนพระก็ไปเบิดวัดนี่ล่ะ
เนาะ
ไปขนซอยกัน
พระก็ไปเบิดวัด
ไอ้เบิดวัดไปขนซอยกันแต่ว่ามีผมไปเบิ่งแล้วกินน้ำหมูผู้เดียว
ไปขนเข่า โอ้
พากับเขาเจ้าก็มัดเขามัดหยังขนซอยกันโอ้คนก็หลายไปซอยกัน
ครับ
สมัยตะกี้มาหน้าทุ่งใหญ่เนาะหน้าไผก็ได้
ครับ
ครับผม
มันบ่คือสมัยซุมื้อนี้
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
แบ่งกันแล้วเหลือเท่าฝ่ามือนี่ซุมื้อนี่
เออ แม่นอยู่แม่นอยู่ตะกี้มาหน้าทุ่งใหญ่โอ้ยได้เข้าวกลุ่มบักใหญ่เลย
ครับ
อ๋อ
เออ ไปไปไปอาจารย์เพิ่นเฮ็ดแนวกินอยู่
ครับ
ไปเบิ่งอันเขาว่าอยากฟ้าวไปแก้เราว่าซั่นโอ้ยเรากินนำบ่ได้แนวอื่นกินนำได้อยู่ว่าซั่นดอกว่า
อืม
<laughs> เออ
อ๋อ
แล้วอาจารย์มีความคิดเห็นจังไดบัดนี้หลังจากฝันจังซั่นแล้วเสี่ยงเลขตัวนี้ฝันจังซั่นแล้วมีความคิดเห็นจังไดในส่วนในความฝันนี่
เอา
คิดเห็นว่าจังไดเป็นเลขเขาแล้วบ่หรือจังได
ว่าซั่นแล้วก็สิบ่เข้าแล้วบ่ทั้งอื่นทั้งไกลเขาเจ้าโทรมาเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าฝันดีอยู่ไง
ครับเคยฝันลักษณะนี้บ่อาจารย์
บ่
เคยฝันลักษณะนี้บ่เสี่ยงเลข
มีแต่ฝันว่ามีเล็กน้อยมาเขียนให้เลย
อืม
งวดมันออก42เห็นบ่
อืม
บักลาบักลาเฮาสิเมื่อแล้วเขาก็เขียนเนี่ยให้พ่อปู่ได้แหมก็เขียนใส่เด้ก็เขียนใส่อันพื้น หันได้42แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็มาว่าเล็กน้อยเขียนเฮายังว่ามันมาเอา1ใส่
อืม
นั่นล่ะ
อ๋อครับ
ว่ามันออก42 นั่นน่ะ
ครับ โอ้อาจารย์นี่ฝันแม่นอยู่นี่ว่าแล้วก็ได้เนาะ
เออ
แต่ว่า มันหัง เฮาบ่ได้เร่งมาทั้งพี่โดยเฉพาะเพราะว่า
แม่น
ผู้หลายผู้หลายคนก็เข้ามาเอาเนาะจักเลขต้นตะเคียนจักเลขส่งอิหยังแน่นนะ
แล้วให้เพิ่น ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ให้เพิ่นตีเบิ่งนำแหล้วเนาะ
ที่เบิ่งนำแล้วพิจารณาเอาแล้ว
อืม แม่นพิจารณาตีเบิ่งนำ
ครับผมว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าเป็นตะถือเป็นตะออกบ่แต่ว่าเลข
เออ
ว่าหุ้นเลขนะ140ครับเอา620 820เนี่ย ก็คือตั้งแต่ตองวดเมื่อเลขออกนะ หมายถึงเลขออกเมื่อหลังมากับผมกับมาทายอาจารย์รถมา
แม่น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 
ก็ได้มั่งแต่ตองวด
อืม อืม
เลขชุดนี้นะ
แต่ว่าเขาเจะว่าถามเขาจะถามว่าถามเลขสุดนี่แหละนำ820นี่
ครับ
เขาเจ้าได้ว่าได้มาจังไดไปจังไดมาจังไดเขาเจ้าว่า
ครับ
อืม เลยนั่นเนาะ
เลขธูปขอปู่
อืม
ฤาษี
แม่นเลขธูปของปู่ฤาษี
ฤาษีบุญปู่ฤาษีบุญมี
ปู่ฤาษีบุญมี
ปู่ฤาษีบุญมี
อืม
ก็ลองเบิ่งเนาะเลขมันก็มีบนมีล่างก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง
แม่นแต่ ระวังมึงนำเด้อผู้บอกอยู่วัดอยู่ในป่าเด้อ
อืมเออนั่น
<laughs>
ไม่วันหนึ่ง
<laughs> อืม
เออ
ขอปู่ฤาษีปู่ฤาษีไก่หา 12นี่แหละอาจารย์
อืม อืม อย่าไปมัน
152 512
ค่ะ 512 ของอาจารย์เป็น012มาตรงกัน
เออ 512 แม่น มันเลยตรง
ค่ะ อันนี้ก็มาตรงกันก็ของอาจารย์20นี่
แม่นอยู่แม่นอยู่
ค่ะ
เห็นว่า11นี่มากเลยอาจารย์11
เอา น้ำเราก็หนึ่ง เลือดแดงจึงคือเลือดก็หนึ่งกันเลย
โอ้
เอาหนึ่งหนึ่งเลย
โอ
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ยังฝัน้เห็นเนื้ออยู่กองบักไงนึง
เนี่ยกัน
โอ
เมื่
้
หนึ่ง
อคืน นี่ว่าฝันไปขนเข่าเขาเจ้าชวนไปเบิ่งเนื้อกินนี่
สาเหตุที่เลข11นี่ที่เสี่ยงทั้ง3ตัวนี่บ่เมื่อคืน
เจอทั้งสามตัวนี่แหละแต่ว่า ฉันมันสิเข้าใจนึงก็ขอให้ฝันดี
ครับ
ตอนมาเกี่ยวตัวพี่น้ำ
ครับ
ฝันเกี่ยวตัวพี่น้ำโยมขึ้น
อ๋อ
ครับ
820
อืม มันนี่ก็คือสิแม่นไปสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งตัวมือเลขออกเนาะอาจารย์
ครับ ครับผม
<laughs>
ออกมาเบิ่งเปียง
<laughs>
411หรือว่า140หรือว่า20จังซี่
อืม
หรือแม่น 620ไปจังซี่ก็
ครับ อ่า
เฮ้ต้นตัว
เฮ้ยโดนดิ
ครับ
ห้องน้ำนี่จักผู้ที่ใดสิมาสร้างในจังหยังต่อหยังน่ะเขาเจ้าสิลังมาสร้างซอย
อืม เออสาธุสาธุมาสร้างซอยมันได้หลายไว้เนี่ย
ครับ ครับบ่ที่จริงแล้วคนเฮาคันได้โชคได้ชัยเพิ่นบ่หวงเงินนี่เพิ่นบอกว่าเงินได้โชคได้ชัยเงินเทวดาเขาเจ้าอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่เขาเจ้าก็อยากโอนมาเฮ็ดมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
เออ แม่น แม่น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  เออก็โอนมากกับฟ้าวเฮ็ดล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็มีอีก บางคนเนาะเขาเจ้าว่าโอ้ยส่วนเลขถือว่าถือก็บ่เป็นหยังดอก ส่วนเฮ็ดส่วนสร้างก็มาเฮ็ดมาสร้างคือเก่าบ่ได้เกี่ยวกับเงินถือเลขถือเบอร์ดอกจังซี่ก็มี
อืม แม่เลย แม่ก็จะก็โอนมาให้รถ 200 300
ครับ ครับ
ก็ดีเบิด อืม แล้วว่า
เอาตัวเนาะมันก็ สมมาภาควรเลยเด้เนาะอาจารย์
คร
มัน
แม่นั
บ
จักโมงแล้วเนี่ยอาจารย์สิท่านสันเพี้ยนโอ้ท่านอยู่4 โมง
โอ้โอ้ยเหลือบักหลาย
4 โมง 10 นาที
ครับ ครับผมถ่ายคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณ FC สุภุสุคนลุงป้าน้าอาทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไม่เข้ามาแล้วเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ เวลาแอดเฮ็ดคลิปหยังก็สิได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะจะบ่ได้พลาดกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเด็ดตัวดีก็มีเขาไม่รู้กันธรรมดาครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ล่ำล่ำรวยรวยหมานหมานปังปังเฮ่งเฮ่ง เด้อคลิปนี้แอดสวัสมีกรคลิปหน้าจังเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม